บอกป้ามีสิบบาทอ่ะสิบบาทสิบบาทก็ลดเหลือสองอย่างสิบบาท
อืม
ก็เด็กน้อยไงมีสิบบาท
อืมลูกค้าบอกกินปีละครั้งแม่ค้าก็เปิดปีละครั้งเหมือนกัน
ใช่ กินปีละครั้ง
ไม่ได้เปิดตลอด
เมื่อวานว่าจะต่อยอดอยากจะทำ
เปิดปีละครั้งพอหายปุ๊บลูกค้าก็จะถามแล้วไม่เปิดแล้วเหรอไม่เปิดแล้วเหรอบอกมันหน้าฝนละพอละขายได้หน้าเดียวจริงๆนะแต่มันก็คือเงียบไปเลย
หน้าหนาวใครเขาก็ไม่กินเนาะหน้าฝนเขาก็ไม่ค่อยออกจากบ้านกันเท่าไหร่
ก็ไม่กินกันแล้วอืม คนขายก็ขายไม่ได้เหมือนกันหน้าฝนไม่มีใครออกมา
เออ เสียของเราอีกลงทุนแล้ว
อืมก็
แต่ถ้ามันเป็นร้านอาหารหรืออะไรอย่างนี้ก็โอเคนะ
ก็ว่าไปอย่าง
เออขายไปด้วย
เราก็ขายอย่างอื่นพอหน้านี้เราก็เอานี่มาเสริมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เออขายอย่างเดียวก็ไม่ไหวนะใช่ไงมีขนมปังปิ้งมีวิปครีม
นี่ นอนเถอะ
ทำงานเย็นกันนะเนี่ย
อ๋อเหรอคะ
เอาไปซ่อมรถกันมาเลย
อ๋อ
ไหนๆก็ซื้อส้มตำไหนๆก็ไม่ได้นอนแล้วกินยาวเลยทีนี้
เอาค่ะ อุ้ยพูดถึงส้มตำก็อยากกิน
ซื้อที่อะไร
อันนี้ออก
เดี๋ยวทำไมเราเวียกเลยนะ
อันนี้ออกไปไหนไม่ได้ก็ถ้าจะกินก็ตามกินเอาซื้อเครื่องไว้ที่บ้าน
อ่า ปกติก็ตำกิน
อืม
แต่นี่เห็นเขาบอกอร่อยนักอร่อยนะไม่เคยได้ออกไปกินไง
ร้านไหนร้านไหน
อะไรเดอะที
ที่ไหนนะคะ
ในเดอะทีไง
เดอะที
อ๋อร้านที่เป็นผู้ชาย
มี มีอ่ามีอยู่หน้า KFC นั่นอยู่เหนียวแน่นอยู่ร้านเดียวนั่นแหละ
ไม่รู้นะเราเรากินเราก็
อันนี้เขาไปกินตลอดไงนะไม่เคยกินเคยไปกินแล้วใช่ไหม
อาจจะอาจจะถูกปากเคยเคยเคยเวลาไปก็จะสั่งก็รอนานแต่เราก็รู้สึกก็เฉยเฉย
อ่ะ เฉยๆใช่ไหม
อืม
อันนี้เคยกิน
แล้วแต่คนชอบรสนั้นอืมชอบรส
ก็แล้วแต่คนไง
แต่แต่ก็โอเคอยู่นะเหมือนเขาตำโอเคอยู่
นั้นรสนี้ อืม
ใส่เครื่องใส่อะไรเยอะแล้วแค่นี้มันหาอร่อยยากหน้าปากซอยกินไหมล่ะหน้าปากซอยพี่กินไหมล่ะ
ใช่ ปากซอย
พี่เคยกินไหมล่ะ
อ๋อร้านเนี้ยเหรอ
เออพี่เคยกินไหมล่ะแล้วพี่จะไปกินอีกไหมล่ะ
เคย แสดงว่าแสดงว่าไอ้นี่เหมือนกันเลย
ว่าว่าเขาอีก ใครจะไปกินเนี่ยเนี่ยเหตุผลที่ซื้อมาตำกินเองก็อย่างเงี้ย
อืมซื้อมาทำกินเองแล้วก็
เมื่อก่อนเขาตำอร่อยนะทำไมเดี๋ยวนี้เขาเขาไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไก่ย่างหรืออะไรส้มตำไม่มีอะไรอร่อยแล้ว
เออ ไก่ก็แห้งๆหรือมันสไตล์นั้นก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้
ใช่ แห้งเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นอย่างนี้
อ๋อเหรอ
แห้งเสร็จแล้วก็น้ำจิ้มเขาก็เปลี่ยน
อืม อ๋อเหรอ
เป็น
เพราะว่าเมื่อก่อนพ่อกับแม่เขาขายเดี๋ยวนี้ลูกเขาแบบ
อะไรนะพริกพริกพริกป่น ก็คนแม่เขานั่นแหละกลับมาขายแล้ว
เอาแม่กลับมาแล้วใช่ไหมอืม
จำสูตรไม่ได้แล้วมั้ง
เออสงสัยจำสูตรไม่ได้เมื่อก่อนน้ำจิ้มเขาอร่อยนะ
สงสัย ก็คงจะทำ ทำสไตล์ลูกไปแล้วเหรอมั้ง
น้ำน้ำจิ้มมะขามเปียกอร่อยอันเนี้ยน้ำจิ้มใส่น้ำปลาพริกป่นใส่น้ำปลา
อืม อื
0 27ม
ใส่มะขามเปียกน้อยๆแบบว่าใสๆอ่ะพี่มันแบบเอ้ยกูทำกินเองได้แล้ว
เหรอ อ๋อ ใช่ใช่เพราะว่าเราเราเราว่าปลาร้าเขาไม่ไม่ไม่ค่อยถูกปากเรา
เมื่อก่อนนี่มันพอโอเคอยู่เดี๋ยวนี้มันไม่ได้อะไรเลยเมื่อก่อนพวกแอลเล็กเขาก็มากินกันนะเบรกอ่ะเดี๋ยวนี้มีใครมาหรอกเมื่อก่อนมาเต็มเลยเห็นไหมล่ะ
เออ อืม เออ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 ใช่ใช่ใช่ เออเงียบเลย
เดี๋ยวนี้มันไม่อร่อยเขาทำอะไรเขาก็ไม่รู้เขาก็นั่งแหงกอย่างนั้นแทนที่จะพัฒนาให้มันยิ่งอร่อยอย่างเงี้ยหนักกว่าเดิมอีก
มัน เออเนาะรุ่นลูกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมลูกชายเขาใช่ไหม
เขา เขากลับมาขายเองแล้วเมื่อก่อนเขาไปขายตรงไหนก็ไม่รู้อ่าอ่าอ่า
อืม อ้าวเด้งออกอีกแข็งแน่นเลยนะ
เฮ้ยส้มต้องแยกถุงนี่หว่าอ่ะอันนี้อันนี้สองสองอันนี้ถุง
อืม ที่เหมือนกันใช่
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ของพี่มีไอ้นี่ไงเห็นนี่แล้วก็ขนมปังของพี่
ยังไม่ได้ออกจากร้านเลยเริ่มตีกันแล้วค่ะ
เองถือ เองถือไปของเองนะเออน่ะน่ะของเองนะ
อ่านี่ก็อยากอยากขายส้มตำเวลาตำกินเองเงี้ยพี่สาวก็จะบอกว่าโอ๊ยตำขายเองเลยอย่างงู้นอย่างงี้เราบอกอุ๊ยอันนี้มันรถเราเนาะเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเขาจะ
เออ หนูตำอร่อยเพราะหนูใช้ปลาร้าขวด
รถนี้หรือเปล่า ใช่ใช่เราก็ใช้ปลาร้าสำเร็จขวดไอ้แม่บุญล้ำอะไรเนี่ยแหละที่มัน
เออใช่ เออเพราะว่าปลาร้ามันอร่อยอยู่แล้ว
ใช่ปลาร้าอร่อยเราตำก็อร่อยใช่ไหม
เราก็เลยตำอร่อย
ตอนนี้สิขอบคุณนะคะ
ค่ะ
นอนแล้ววันนี้